ว้าว โอ้โห ตอนนี้บาร์บีเตอร์กำลังขึ้นจากเรือ ไปสถานี รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับตากสินนะครับผม ว้าว นี่เรือข้ามฟากทุกคน ข้ามฟากสาทรนะครับไอคอนสยามและก็สาทรทุกคน มาแล้วจ้า โอ้โหทุกคนแม่น้ำเจ้าพระยาเยอะขึ้นเนาะแล้วก็มีเรือลากจูงด้วยทุกคน โอ้หนึ่งสองสามสามลำนะ ลากจูงแล้วก็ด้านหลังก็ จะเป็นสองนะครับผมนะ ว้าว โอ้แม่น้ำเจ้าพระยาแรงเสียวมากเลยทุกคน นี่ไหม ทักทายสบายดีพี่ๆเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมบาร์บีเตอร์อยู่ที่ท่าเรือไอคอนสยามจะไป ท่าเรือสาทรทุกคน นี่ฝรั่งต่างชาติขึ้นมาจากเรือนะครับนะ โอ้เห็นปะ เยอะมากเรือข้ามฟากเองนะทุกคนเนี่ยฮะ ชาวต่างชาติแล้วก็พี่น้องชาวไทยนะครับผม
ถ้าพี่เห็นตั๋วแล้วก็รู้แล้วครับว่าทางไหน
อ่า ว้าว เป็นท่าเรือ
โฟร์ซันครับโฟร์ซันคาเมล่าเวสติ้งแน่โฟร์ซันคาเมล่า
ท่าเรือ สะพานตากสินทุกคนท่าเรือสาทรนะครับ ไปทุกคนตอนนี้บาร์เตอร์ก็ลงเรือก่อนนะ โอเค let's go เรือลากจูงทุกคน ตอนนี้ก็เสียงดังในเด้อครับ ว้าว เพราะว่าอยู่บนเรือนะครับนะ ขออภัยนำพี่ๆเพื่อนๆในเด้อครับผมโอ้ นี่ เห็นบ่ทุกคน นี่บนเรือลากจูง อ๋อสาม ลำเลยทุกคนหนึ่งสอง สามว้าสามลำ ใหญ่มากทุกคน แล้วก็มีเรือดันอีกนะครับผมนะ ว้าว บนเรือทุกคน ว้าวทางโน้นจะเป็นสะพานทักษิณทุกคน โอ้สุดยอดพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมนะ อันนี้ต่อช่วงนี้น่าจะลงนะครับผมก็น่าจะเป็นตอนเย็นน่าจะขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ ว้าว นี่มาอัปเดตแม่น้ำเจ้าพระยาทุกคนตอนกลางวันนะครับ ว้าว ตรงนี้ตก เบ็ดนะครับผมนี่ไอคอนสยามทุกคน นี่ไอคอนสยามนะครับ โอ้ ฝั่งโน้นจะเป็นเรือลากจูงอันนี้เรือ เรือด่วนนะครับผม เรือด่วนสปีดโบ๊ท แม่น้ำเจ้าพระยานะครับ โอ้ไวมากเลยทุกคน ว้าว นี่ไอคอนสยามนะครับ กลางวันก็แดดเนาะก็บนหลังคาก็ไม่ค่อยมีคนเนาะเพราะว่าอากาศมันร้อนด้วยทุกคน ลำนี้ราคาประมาณสี่สิบบาทนะครับนะล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะ ว้าว ก่อนทุกคน ว้าวดูดูดูน้ำทุกคน เสียวมากเลย เรือลากจูงมาอีกแล้วทุกคนสี่ลำเลยนะโอ้ ว่าทุกคน อ๋อสี่ลำเลยเนี่ย อืม โอ้โหเหมือนน้ำจะท่วมเลยนะนี่ ใช่ไหม อ๋อ นักครั้งเดียวไปหรือเปล่านะ โอ้ มีเรือเอลำหนึ่งประกบข้างนะครับ ขวาหนึ่งสองสามสี่สี่ สี่กระบวนทุกคน โอ้สุดยอด นี่ มีอีกลำหนึ่งทุกคน ว้าว ถึงสาทรแล้วทุกคน นี่ฝั่งนู้น จะเป็นเอเชียทิศทุกคนต่อไปฝั่งนู้นจะเป็นเอเชียทิศนะครับนะ ฝั่งนู้นนะครับผม ว้าว ฮะ นี่บอ แดดมากเลย นี่ก็เรือลากจูงกำลังตามไปมีอีกนะทุกคน ข้างหลังนะเรือลากจูงนะ กลางวันนี่เยอะมากทุกคน เรือเอเชียทิศ
มาเป็นเอเชียที่พี่น้อง เที่ยงเที่ยงบ่าย
ว้าว น้ำเริ่มขึ้นเยอะมากทุกคนนี่เห็นไหมเอเชียทิศนะฝั่งโน้นนะ เดี๋ยวใบเตยซูมให้ดู โอ้ตึกพี่น้องเห็นไหม มีวัดทุกคน ตอนนี้ถึงท่าเรือสาทรแล้วทุกคนกำลังจะขึ้นไปทุกคน เห็นปะ อ๋อ กำลังขึ้นจากเรือทุกคนโอ้โห เต็มเลย ว้าว คนต่อแถวเพื่อจะลงเรือทุกคน เยอะมากเลยนะครับ นี่เห็นบอกคนต่อแถวลงเรือนะครับนะ เรือข้ามฟากทุกคน โอ้โหแถวยาวมากเลยนะป้า ฝั่งนี้จะไปเอเชียทิศหรือเปล่านะทุกคน ทางนี้มีแต่ฝรั่งนะครับ โอเคครับบาร์ปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนเด้อครับผม ไปรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเค บ๊ายบายจ้ะ